สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ วันที่ 17 ตุลาคม ปี 66 นี้ ราหูจะย้ายออกจากภพพันธุเข้าสู่ภพสหัสชะแล้วนะคะ ภพสหัสชะนี้เป็นภพของสังคมคนรอบตัว เป็นภพของเพื่อนฝูง เป็นภพของการสังสรรค์ การสมาคมต่างๆนะคะ เมื่อมีราหูจรมาอยู่ในภพสหัสชะ ก็ทำให้คนลัคนาราศีมังกร มีโอกาสที่จะเข้าสังคมมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ มีโอกาสได้พบปะพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้น มีสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้น มีกิจกรรมทางสังคมมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการเดินทางบ้าง มีการสังสรรค์ มีปาร์ตี้ นัดเจอนัดกินข้าวกับเพื่อนฝูง มีการเลี้ยงรับรองลูกค้าบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะมีการเจอเพื่อนฝูง เจอคนรู้จัก ทำความรู้จักกันผ่านการเรียน เป็นคอร์สระยะสั้น ระยะยาว หรืออาจจะเจอกันผ่านกิจกรรมทางศาสนา ผ้าป่ากฐิน หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าราหูเนี่ยอยู่ในราศีมีนนะคะ และราศีมีนก็เป็นภพของดาวพฤหัส ที่เป็นดาวของปัญญาความรู้ ปรัชญาศาสนานะคะ และในเมื่อสังคมกว้างมากขึ้น มันก็ย่อมที่จะต้องมีโอกาสที่ดีเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนี่โอกาสจะดีขึ้นมาก มีโอกาสให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้น มีโอกาสให้สร้างผลงานสร้างเงินสร้างกำไรเข้ามามากขึ้นด้วย มีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์จากการติดต่อสานสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะ อาจจะเป็นการที่คุณจะต้องเจอลูกค้ามากขึ้น ต้องไป take care ลูกค้ามากขึ้น หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักผ่านการเรียนก็ได้นะคะ ผ่านคอร์สสั้นคอร์สยาวต่างๆ หรือได้เจอกันผ่านงานสังคมต่างๆ แล้วได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุย จะทำให้มีโอกาสดีทางการงาน มีโอกาสดีทางการค้าเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้มีโอกาสดีในเรื่องของการทำสัญญาการค้าการขาย เรื่องที่มีผลตามกฎหมายทั้งทางตรงทางอ้อมนะคะ เพียงแต่ว่าขอให้รักษาสมดุลระหว่างช่วงเวลาที่ให้กับครอบครัว แล้วก็ช่วงเวลาของการทำงานการเข้าสังคมต่างๆให้ดีด้วย ระวังสังคมมากเกินไป จะทำให้มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องกระทบกระทั่งกันกับคนรอบข้าง หรือญาติพี่น้องเราได้นะคะ แล้วก็ในเมื่อราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลง โบราณท่านว่ามัวเมาทายราหู ในเมื่อมีราหูมาอยู่ในภพสหัสชะ ที่เป็นภพของสังคมของเพื่อนฝูง จะพบเจอใครก็ขอให้ตั้งการ์ดเอาไว้ด้วยนะคะ คัดกรองให้ดีก่อนว่าไว้ใจได้ไว้ใจไม่ได้แบบไหนยังไง มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีทั้งคนที่เจตนาดีนะคะ เข้ามาชวนทำเรื่องที่มันมีผลดีมีผลกำไร แต่กลับกันบางคนก็อาจจะเข้ามาชักชวนให้คุณไปทำเรื่องที่มันมีความเสี่ยงสูง เรื่องที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายหรือศีลธรรมนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการถูกหลอก ถูกฉ้อโกง ระวังพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไว้บ้างก็จะดีมากค่ะ จะได้ไม่มีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายตามมานะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ดูแลการเงินบริหารการเงินให้ดี ระวังเรื่องของภาษีสังคมที่อาจจะมากเกินความจำเป็น หรือเรื่องของการใช้เงินผิดประเภท ใช้เงินเกินตัวกันไว้บ้าง จะทำอะไรก็ขอให้รอบคอบไปก่อนนะคะ เน้นความชัวร์ เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อน การงานการเงินก็จะได้มั่นคง ยั่งยืน ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวก็จะได้ดี ราบรื่นด้วยนะคะ โค้งสุดท้ายของปี 66 นี้ก็ขอให้คนลัคนาราศีมังกร มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ